พลุเนี่ยมันเขาไม่ได้มีจุดทุกวัดนะฮะ
มันจะรอบสุดท้ายพลุอ่ะก็คือสามทุ่มกว่า นี่ไงที่แม่จะไปถ่ายให้พวกเธอดูไง แต่ว่ามันเครียดขึ้นมาแล้วแล้วก็เหนื่อยด้วย ก็เลยบอกเออช่างหัวมันเถอะวันนี้ไม่ไป แล้วก็ตากล้องยังทำงานอยู่ยังไม่เสร็จเลย ก็เลยไม่ไป เพราะว่า พักผ่อนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวก็จะเอาหัวนี้ออกละ <laughs> เดี๋ยวเป็นเรียลลิตี้เอาให้ดูว่าเอาออกไงเพราะว่าเขาใส่โดนัทอยู่ เขาใส่โดนัทให้แม่ไง นี่ไง เห็นแล้วป่ะใส่วิกใส่โดนัทให้แม่ เพราะว่าผมแม่น่ะมันมีนิดเดียวเอง นี่เห็นนะป่ะเนี่ยคุณผู้ชม เขาใส่วิกใส่โดนัทให้แม่ อืม เนี่ยเห็นไหม จริงๆผมจริงอะมีแค่นี้เองนะ ผมแม่มีน้อยไงแต่เขาใส่ทั้งวิกใส่ทั้งโดนัทให้แม่ไง เขาเต็มที่เลย เพราะแม่บอกเขาบอกวันนี้ต้องให้สวยนะเพราะว่า วันนี้สองงานไง สองงาน <laughs> เรียลลิตี้ให้พวกแกดูนะ ทีนี้เข้าใจยังว่าทำไมต้องเลือกช่าง เพราะช่างบางคนน่ะก็สันดานไม่ดีไม่ปรับปรุงฝีมือตัวเอง แล้วก็เวลาเราบอกเขาแก้เก้ออะไรเขาก็ไม่พอใจ เรื่องเวลาก็สำคัญ นัดเก้าโมงมาสิบโมงครึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วอย่าโกหก โกหกแล้วมันทำให้งานเราเสียไง นี่โชคดีว่า เจอแท็กซี่ดีขับเก่งสิบนาทีถึงเลยเดอะมอลล์บางกะปิจากประตูน้ำนะ แต่ขากลับมาไม่ดีซวยเจอแท็กซี่เหี้ยโดนไปสี่ร้อยบาทพากูไปหลงทาง ไปขึ้นทางด่วนอีกไอสัตว์ เสียเวลาไปสองชั่วโมงกับสี่ร้อยบาท นั่งแท็กซี่นั่นสิบนาทีร้อยร้อยสิบบาทฉันให้ไปสองร้อยห้าสิบให้ติปเลย แล้วยังโชคดีที่ว่า ร้านชุดที่ให้เรายืมอ่ะนิสัยดีส่งวินมอเตอร์ไซค์มาให้เลย ทีนี้เข้าใจยังว่าแม่ทำไมไม่หาช่างแต่งหน้าเตรียมไว้มันเจอแต่ไม่ดีไงเจอแต่ไม่สวยไม่เก่งทำผมไม่เป็นไง อันนี้เขาทำเป็นเห็นไหมป่ะ เขาพัฒนาฝีมือเขาปรับปรุงตัวเอง เนี่ยอันนี้คือผมจริงแม่คุณยายวรนาถ อืม เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ทำง่ายนะ บอกว่าเที่ยวราชบุรีรีวิวสวนผึ้งต้องจ้างค่ะ กูคิดแสนห้าค่ะไม่ได้ไปฟรีค่ะ มันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายจะมาให้กูทำฟรีไม่ได้ ใช้กูทำงานฟรีไม่ได้นะคะกูมีค่าใช้จ่ายค่ะ อยากให้แม่มาเที่ยวนี่เหมือนกับมีคนส่งมาแม่หนูเปิดส้มตำอยู่ปทุมธานีอีสัตว์จะให้กูไปแดกมึงต้องจ้างกูแสนห้า ต้องจ้างกูแสนห้าค่ะใช้กูฟรีไม่ได้ค่ะ มันมีค่าใช้จ่ายมันมีต้นทุน เนี่ยแต่เนี่ยสบายหัวแล้วป้าเอาอะไรออกไปแล้ว นี่ ค่อยๆ ปลดทีละอย่างให้พวกแกดู กว่าจะสวยได้ขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายมึงรู้หรือเปล่า นี่ตุ้มหู นี่ ให้ทายว่าเท่าไหร่ บอกแสนห้าทำงานกี่ชั่วโมงคะแม่ คือทำให้จบอ่ะ ไม่มีกำหนดกี่ชั่วโมงหรอก ก็คือไลฟ์สดคนดู จบแล้วก็คือจบแต่มานั่งไลฟ์แม่งทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีคนดู ก็มีเยอะแยะ พวกขายเครื่องสำอางอะไรอ่ะ ก็เปิดไลฟ์สดอย่างนั้นน่ะขายเพชรเห็นไหมคนดูก็ไม่มีมีคนดูอยู่สามคนมันจ้างลูกจ้างแล้วนี่ มันจ้างลูกจ้างไง จ้างลูกจ้าง จ้างลูกจ้างแล้วก็เลยต้องให้มันนั่งไลฟ์ทั้งวันน่ะคนดูอยู่สามคนก็นั่งไลฟ์อยู่นั่นน่ะ หลวงลีบอกแสนห้าทำครั้งเดียวไปวันเดียวครั้งเดียวนั่นแหละ ครั้งเดียว ไปครั้งเดียวค่ะ ไปครั้งเดียว มีเยอะไงเหมือนมาคอมเมนต์อยากให้แม่มาเที่ยวมารีวิวจ่ายตังค่ะ และโอนเงินมาก่อนด้วย เราถึงจะทำให้ไม่งั้นเดี๋ยวโกงค่ะทำเสร็จแล้วไม่จ่าย